สวัสดีครับยินดีต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ช่องลิฟสายมันครับ คลิปนี้เดี๋ยวพามาชมอ่า Gxz สามหกศูนย์ รถของอ่าสำนัก Kk ขีดขนส่งครับ Kk ศูนย์สองสาม ครับน้องใหม่มาแรงแม่ดอกคูณครับวันนี้พี่ทอมไม่อยู่ครับสายเดียวเลยวันนี้พี่ทอมติดภารกิจที่ปทุมธานีครับเดี๋ยวกำลังเดินทางกลับมาน่าจะไม่ได้เจอกันนะครับเพราะว่าผมต้องไปงานต่อช่วงประมาณสักอ่าสองทุ่มนะครับถึงสี่ทุ่มประมาณนี้เดี๋ยวให้มาดูของแต่ง แม่ดอกคูณคันนี้เริ่มจากด้านหน้าเลยนะครับด้านหน้าก็จะเป็น กันชนยื่นย้ำหมดนะครับหน้าแปลงเป็นจิก้านะครับกระจังหน้าชุบโครเมียมนะครับบังตอสวยงามมากแล้วก็มีตุ๊กตามิชลินนะครับสามตัวที่เติมเติมแต่งเข้ามาใหม่นะครับมีขากระจกสแตนเลสจกนาซาประมาณห้า ห้าบานนะครับฝั่งละห้าบานแล้วก็มีไฟปาตานี่ติดหมวกด้วยด้านบน นะครับ สวยๆเลย อ่ะเราถัดมาดู ฝั่งด้านนี้นะครับตัวแก้มก็จะเป็นอ่าโครเมียมชุบโครเมียมส่วนอ่าส่วนลายตรงไอ้ กันชนหน้านะครับก็จะเป็นลายดอกบัวสวยงามเลยนะครับนี่สวยงามมากแล้วก็มีบันได ขอบบันได อ่าสแตนเลส ขอบประตูสแตนเลสอ่ายิงหมุดขอบล้อขอบอะไรทุกอย่างนะครับ ท่อไอเสียสวยงามมากคันนี้มีวอหนึ่งตัวนะครับ ท่อไอเสียเป็นท่อคู่กันศาสตร์ชุบโครเมียมสวยงามจัดว่าสวยจัดว่าเด็ดเลยครับคันนี้เป็นที่หนึ่งในใจผมเลย คันนี้มีนามว่าแม่ดอกคูณนะครับหรือว่าเรียกชื่อว่าแม่ดอกคูณก็คือ Kk ศูนย์สองสาม ก็คือน้องใหม่ป้ายแดงของอ่าลานจอดของสำนัก Kk ขีดขีดขนส่งมาถัดมาด้านข้างก็จะเป็นอ่าครอบนะครับครอบอ่าตัวแม่ครอบคัสซีนะครับจะเป็นอ่า ลายของอ่ายุโรปจะเป็นการแต่งสไตล์ของยุโรปนะของพี่ทอมซุ้มล้อบังโคลนนะครับนี่เลยสไตล์ของพี่ทอมดันดีประมาณนี้ครับล้อชุบมิเนียม นะครับครอบด้วยสแตนเลส นะครับส่วนใหญ่จะเป็นแนว clean clean นะครับส่วนใหญ่ clean clean เลยส่วนด้านท้ายก็จะเป็นท้ายตัวทีกับหัวนะครับสไตล์ยุโรปผมบอกให้นะครับเงาวิบวับนี่นี่เพิ่งล้างเสร็จนะคอกกันมอไซค์หรือว่าคอกกันหมาเอาแล้วแต่เราจะเรียกกันไปนะครับเป็นสแตนเลสหมดเลยตีกล่องสวยงามมาก บังโคลนด้านหลังจะเป็นสไตล์ของยุโรปนะครับที่สไตล์ตกแต่งรถของอ่าพี่ทอมดันดีสไตล์ของยุโรปนะครับด้านท้ายก็จะไม่มีบังฝุ่นนะครับคาดว่าในอนาคตนะครับน่าจะใส่บังฝุ่น เนี่ยในอนาคตน่าจะใส่บังฝุ่นเหมือนกับคันเทียนไขนะครับเนี่ยคันที่กำลังถอยเข้ามา เดี๋ยวผมให้ดูคู่เลย คันนี้ยังไม่ล้างเทียนไขยังไม่ล้างนะคันนี้เทียนไขยังไม่ล้างแต่คันนี้แม่ดอกคูณเป็นรถใหม่ป้ายแดงนะครับเพิ่งล้างเสร็จเมื่อตะกี้ นะครับ แท้งฟุตเกตอาหารนะครับที่สวยงามที่สุดนะครับในบรรดาสายบรรทุก นะครับที่เป็นแท้ง ฟุตเกตอาหารนะครับ สวยงามมากผมบอกให้ โอ้โหพอจอดคู่กันแล้วก็ ดี เอ็น เอ ก็จะเหมือนกันเป๊ะเลย อ่าคันนี้เป็น เจ้าเทียนไขคันนี้เป็นเจ้าดอกคูณก็คือแม่ดอกคูณกับพ่อเทียนไขนะครับ อ่า หลายคลิปแล้วแหละกับสองคันนี้แต่ว่าความสวยผมบอกเลยผมให้ร้อยมีพันผมให้พันนะครับสวยงามมากสไตล์การตกแต่งคล้ายๆกันแต่ จะจำง่ายๆนะคือพ่อเทียนไขกับแม่ดอกคูณนะครับพ่อเทียนไขจะมีมิชลินอยู่สองตัว นะครับแม่ดอกคูณจะมีอยู่สาม ขนาดยังไม่ล้างนะครับยังเงาตาแตกผมบอกให้ อันนี้เพิ่งวิ่งงานมาก็เข้ามาจอดนะครับจอดก็น่าจะทำการล้างนะครับ อ่า อี พี ที่ผ่านมาผมคุยกับอ่าพี่ทอมดันดีไปแล้ว อ่าพี่ทอมดันดีเขาก็บอกว่า เรื่องการดูแลการรักษารถนะครับให้ไปดูคลิปนู้นเอานะครับว่าล้างยังไงแบบไหนดูแลกันยังไงให้ไปดูอ่า พี่ทอมนะครับพี่ทอมนั่งคุยกับผมอยู่ต่อหน้ารถสองคันนี่แหละโอ้สวยงามมากคลิปนั้น เดี๋ยวมามาชมคลิปนี้นะครับก็เรียกได้ว่าเป็นฝาแฝด นะครับ ดี เอ็น เอ ตรงกันเลย รถแฝด อันนี้ก็ยังล้างไม่เสร็จนะครับเพราะว่าล้างรถนะครับจะใช้เวลาล้างอยู่ประมาณอ่าครึ่งวันเต็มๆ <laughs> ล้างไปแล้ว ฉีดไปแล้ว ถ้ามันแห้งมันก็เป็นคราบนะครับสเตนเลสต้องดูแลการรักษาต้องมาเต็มร้อย ร้อยเปอร์เซ็นต์แน่นอน วันนี้พี่ใหญ่ไม่อยู่ครับพี่ทอมดันดี ฉายเดี่ยวแล้วกัน <laughs> ไม่เหมือนกันตรงไหนครับ ผมบอกเลยเอาปากกามาวง สวยจัดประหลัดบอก เนี่ยไม่เหมือนกันตรงไหนเอาปากกามาวงนะ โอ้ได้อะไรมาพี่ <laughs> ชาเขียว <laughs> อ่ะ ทีมงานครับ พี่แกก็จะขับอ่า เอฟ วี เอ็ม สองสี่ศูนย์นะ สองคันนี้น่าจะวิ่งอ่าสายไกลอยู่ วิ่งสายไหนเนี่ยพี่ แถวมหาชัยโอ้มาถ่ายหลายรอบนะแต่ว่าไม่รู้ว่าวิ่งสายไหนลืม
<laughs>
อันนี้หมดแล้วใช่ไหมนี่วันนี้
ยังครับยังยัง
ยังเหลืออีกรอบนึง
ครับ
อ๋อ ยังเหลืออีกชุดหนึ่งนะครับ
แต่ว่าเทรลเลอร์หมดแล้วครับ
ยังเหลืออีกอ่าชุดหนึ่งนะครับ บอกเลยไม่เหมือนกันตรงไหนเอาปากกามาวงครับทุกคนที่บอกว่าไม่เหมือนนะเอาปากกามาวง นะครับ น่าจะเป็นสติกเกอร์ตัวนี้ เห็นไหม อ่าพ่อเทียนไขจะมีสติกเกอร์อยู่ใต้อ่าพระเจ้าตากสินนะครับแต่แม่ดอกคูณจะ ไม่มีนะครับอ่าไม่เหมือนกันแค่นี้ที่เหลือเป๊ะนะครับร้อยเปอร์เซ็นต์ บอกให้ เราดู อ่าตัวแม่ไปแล้วเดี๋ยวเรามาดูตัวแท้งนะครับตัวแท้งเนี่ย อ่าหรือว่ามาดูตูดแล้วกัน แท้งกับมาดูตูดนะครับ จะเหมือนกันขนาดไหนนะทุกคนสังเกตดูนะครับ ซุ้มล้อนะ เดี๋ยวมาดูแม่ดอกคูณทีนี้ อ่ะ เป็นยังไงครับเหมือนกันเดะนะครับ โอ้โหมุมนี้สวยงามมาก เป็นไง สองฝากฝั่ง ฝั่งนี้แม่ดอกคูณฝั่งนี้ พ่อเทียนไข ส่วนแม่ดอกคูณยังล้างไม่เสร็จนะครับดู บ้า อะไรมันจะ ร้อยเปอร์เซ็นต์ขนาดนี้นะครับ เดี๋ยวให้ชมวิวสวยๆครับ เงาตาแตกอ่ะผมบอกเลยสองคันนี้ ทุกอย่างเหมือนกันหมดนะครับ ตัวแท้ง ความสูงนะครับเท่ากัน ท่อเสียเหมือนกันนะครับถังน้ำมันได้มาจาก พี ซี วาย เหมือนกัน อ่าขอบบันไดลงเลดทุกอย่างเป๊ะ จะหารถคู่แฝดที่เหมือนกันเป๊ะเหมือนกันเดะขนาดนี้นะครับจะเป็นยี่ห้อเดียวกันเครื่องเท่ากันแท้งขนาดเท่ากัน นะครับ ทุกอย่างเลย หาได้ยากผมบอกให้ วันนี้มาจอดคู่กันอีกแล้วน่าจะจอดคู่กันทุกวันนะครับเพราะว่า ตัวหัวลากค่อนข้างที่จะจอดยาวมันจะจอดเอียงข้างไม่ได้เหมือนคันนี้ นะครับ จะจอดเอียงข้างไม่ได้ นะ นะโอเคครับทุกคนวันนี้มาสายเดี่ยว นะครับ แน่นๆเลยความสวยความหล่อ มีแนวโน้มว่าจะออกแนวโชว์นะ สองคันนี้น่าจะไปแบบงาน meeting สายบรรทุกนะครับน่าจะไปแบบโชว์กันสองคัน นะ โอเคชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์กด subscribe ให้ช่องโอลีฟท์สายมันครับเดี๋ยว เราอัปเดตเรื่อยๆนะครับกับสองคันนี้หรือว่า รถภายในลานจอดของ Kk ขีดขนส่งนะครับ เอฟ ซี ดูอาจจะบอกว่าเออมาถ่าย เค เค บ่อยจังเลยนะครับพี่ทอมซื้อช่องไว้หรือเปล่าไม่ได้ซื้อนะครับอันนี้คือผมผ่านมาบางปูนะครับผมผ่านมาบางปูแล้วทีนี้ผมก็ แวะเข้ามานะครับแวะเข้ามาผมพอดีบังเอิญเห็นรถจอดอยู่นะครับตอนแรกมี แม่แม่ดอกคูณจอดอยู่คันเดียวทีนี้พ่อเทียนไขก็เลยเข้ามาผมก็เลย จัดทำคลิปเข้าไปเลยนะครับหนึ่ง อี พี นะครับ อยู่กับรถคู่แฝด ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามช่องโอลีฟท์สายมันส์ครับ ผมจะรีวิวอะไรนะครับรถรุ่นอะไรนะครับที่ไหนเมื่อไหร่ นะครับ เป็นรถบรรทุกแนวไหนรอติดตามชมนะครับที่ช่องโอลีฟท์สายมันส์ นะครับสำหรับคลิปนี้ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าครับทุกคนครับสวัสดีครับ